รวมรายชื่อมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2543 ถึงปี พ.ศ. 2565 พ.ศ. 2543 กุลธิดา เย็นประเสริฐ จังหวัดกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2544 วรินทร์ ผดุงวิถี จังหวัดนนทบุรี พ.ศ. 2545 จันจิรา จันโฉม จังหวัดพิษณุโลก พ.ศ. 2546 เยาวลักษณ์ ไตรสุรัตน์ จังหวัดนครศรีธรรมราช พ.ศ. 2547 มรกต กิตติสาระ จังหวัดกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2548 ชนันพร รสจันทร์ จังหวัดกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2549 ไอวรินทร์ โอสถานนท์ จังหวัดกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2550 ฟ้ารุ่ง ยุติธรรม จังหวัดปทุมธานี พ.ศ. 2551 กวินตรา โพธิจักร จังหวัดหนองคาย พ.ศ. 2552 ชุติมา ดุรงเดช จังหวัดกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2553 ฝนทิพย์ วัชรตระกูล จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2554 ชัญสร สาครจันทร์ จังหวัดชลบุรี พ.ศ. 2555 ณัฐพิมล นาฏยลักษณ์ จังหวัดกระบี่ พ.ศ. 2556 ชาลิตา แย้มวรรณัง จังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2557 เวฬุรีย์ ดิษยบุตร จังหวัดกาญจนบุรี สละตำแหน่ง พิมพ์บงกช จันทร์แก้ว จังหวัดกรุงเทพมหานคร ปฏิบัติหน้าที่แทน พ.ศ. 2558 อนิพรณ์ เฉลิมบูรณวงศ์ จังหวัดลำปาง พ.ศ. 2559 ชลิตา สวนเสน่ห์ จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2560 มารีญา พูลเลิศลาภ จังหวัดกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2561 โสภิดา กาญจนดิล จังหวัดกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2562 ปวีณสุดา ดรูอิ้น จังหวัดกรุงเทพมหานคร พ.ศ. 2563 อแมนด้า ออฟดัม จังหวัดภูเก็ต พ.ศ. 2564 แอนชิลี สก๊อตเคมิส จังหวัดฉะเชิงเทรา พ.ศ. 2565 แอนนา เสืองามเอี่ยม จังหวัดกรุงเทพมหานคร